กดกะกดละ
หมดแล้ว
เจอคนเก่า
ห้ามถ่ายหน้ากูนะถ่ายหน้ามัน
ไปไหนนะ มาหาหน่อยนะเดี๋ยวก่อนเด้อ มันก็ว่ากันเลี้ยงกูกำแล้วนะ
มายังมาบักขึ้น
เนี่ยมันถ่ายไป
รถจากอ่ะ
หมดแล้ว
เนี่ยไปแล้วมันขึ้นแล้วพอถ่ายแล้ว
เอาเลยเฮ้ยใครจะหนีนี่มันบาดเจ็บฮะ2 บาทที่กูจะคืนนะเลยเฮ้ยดอก
ของไม้
ว่าพี่ ไปเถอะไปเถอะ
เฮ้ย จะไปให้มันได้กีบ ใจน้ำจะเหมือนมันก็ ที่มองไปไหนข้ามขวานี่เลี้ยวซ้ายพวกนะ
มอบ
บินก่อนบินก่อน
โอ้โห
เออ
สุดก้อนนี่ก็มาสุดก้อนนี่ก็มาเหมย
ไม่เพิ่งมันได้กีบนะกี้เมาส์มันยังเพิ่งมันขึ้นนะ
สุดก้อนมันเก็บบัตรติดอ่ะกว้างตัวเก็บบัตรติดอ่ะ
น้องไอ้อย่างนี้ก็เจ็บเนี่ยฮะ
มาขอไอ้ไก่
ลุกน้อยอ่ะอันน่ะ
ยังไง
สุดก้อนแต่ โอ้จะรุดแล้วเนี่ย
กาก้นแดงอ่ะ
เออกะคนแดง กะเสียเออ มึงก็ไอ้นั่นเดี๋ยวเราไปต้นกัน โอ้ my god โอ้
ลอยฝายลอยฝาย
my god เอาดีๆเอาดีๆ อันนี้เดี๋ยวไอ้อยากเข้าแล้วนะ เข้าบอลแล้วนะ
เข้าอะหยัง เข้าอะหยัง
จะเข้าบอลแล้วนะ
มา
แต่คาดแน่แต่เข้าบอลแล้วมันจะเนี่ย
กองใหม่อยู่ก่ะ
นี่มาอยู่
กองผมอะ
อ๋อสิเก็บขึ้นก็ได้นะ
บาเก็บ
ว่ากัน2 บาทกินเลยนะ
เดี๋ยวก่อนกะเดี๋ยวก่อนกะมันไป
เดี๋ยวก่อนกะเดี๋ยวก่อนกะกลัวไหมมาตัดนี่เลย
กวางบัตตันนี่เอา
โอ้น่าจะซีกละน่าจะซีกละ อ้าว
เฮ้ยกวางกูแบบแฝงเอามาดิ
มีแห้งด้วยมันได้เลี้ยงด้วยนี่ป่ะ
ขอ
เดี๋ยวแหมน้อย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 ก้าวเข้ามาก้าวเข้ามาแหมน้อย ก้าวเข้ามาแหมน้อยเตยเอาผมเตยเอาเนาะ เอาเลยเลยเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
สัตว์โอ้ย
พอมันเตยเอาเนาะ ล่ำขาโจรู้ละพอลงมาก่อน
สัตว์
โอ้
เอ้ยยาเรียบร้อยเอ้ยยาเอ้ยยาเอ้ยยา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอ้ยยาเอ้ยเอ้ยเอ้ยยาเอ้ยยา
โอ้ย โอ้ยไปการยิงลงแล้ว
เอ้ยยาเอ้ยยา
การยิงลงแล้วแอบสองวันป้าไหม
กาก้นแดงงอกาก้นแดง อ๋อ มันเงิน
เอาสตอป
อะไร
บ้านก่อน
ทอง
พักเล่นเนาะ
ฮะ
พักเล่นเนาะ
กดนี่
มันลูกเอามัน
รวมกัน